ฝนจะตก
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนมักบวบงูเพิ่นเด้อเพิ่นเฮ็ดประจำค่ะเนี่ย เฮ็ดพอเบิดรุ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดซอนไว้เลย เบิ่งเด้อค่ะกำลังเป็นมาก ปูงามค่ะ อันเหิงๆนี่เพิ่นก็ ใช้เสือกเด้อค่ะเด้อ เสือกประมาณ8-9 เส้นนะคะต่อล็อกหนึ่ง ระวังเสานี่ก็ประมาณ3 คูณ 3วะแม่นบ่
อันเนี้ย แม่น่ารอบนี้น้อยกว่า
3 คูณ 3เนาะ
เออประมาณนี้นะ
เบิ่งโอ้งามค่ะ ได้หุ่งเขาได้แล้วเดี๋ยวเนี่ย
110
โอ้5 โลนะ110 บาทนะ
5 โล 110 บาท
โอ้โหบ่ธรรมดาค่ะรายได้ถ้ามักบวบงู110 บาท5 กิโล เก็บทุกมื้อค่ะเก็บทุกมื้อไปสัมภาษณ์เพิ่นกัน โถโถโถเพิ่นเฮ็ดบวบงูตลอดค่ะเจ้าเนี่ย พอมีที่หลายเพิ่นเฮ็ดสลับกันไปปีนึงนี่ประมาณเฮ็ดจากรุ่น
ถ้านั้นก็ สามสองรุ่นไอ
สอง สามรุ่นสองรุ่นสามรุ่นก็
เออสองรุ่นสามรุ่นค่ะเห็ด
ว่าถ้าเฮ็ดก็สองสามรุ่นอันนี้จากไรเนี่ย
ประมาณไร่
โอ้หอมจัง
ไปมั้งเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ไรกว่า
พอที่ข้างบนนี่มัน2 ไร่ แบ่งปลูกอ้อยไว้
นี่ประมาณไรกว่า
อืม
ปลูกอ้อยไว้ประมาณไรกว่าไว้เฮ็ดพันธุ์บ่
ว่าถึงไร่หรอก
อันเชือกนี่เชือกหยังคือเอิ้นเชือกหยังฮะ
ไอ เชือกไออย่างว่าเชือกถักอะไรเชือกอะไร
เชือกขากระตานำบ่
เออเออเขาเอิ้นเชือกอย่าง
เชือกที่เอามาสานกระตาเป็นสี่เป็นสี่ค่ะม้วนเท่าไหร่
เออมวนละ100เบอร์สองมันร้อย
เบอร์สอง
เบอร์สอง160
เบอร์สอง160
เบอร์สี่มัน 180
เอาเด็ดใบมันที่เพียงยัง
ไอ้นี่มันใบมันเป็นแดงคือเป็นขีดอะเห็นไหม
เออเป็นเชื้อรา
ใบมันช้ำเออ เด็ดออกมาเลย มันจะลาม
มันสิลามเอ้าลงล่างมันก็บ่ลามคือเก่าติ
อ้าวก็เฮงแดดมา <laughs> เด็ดออก
<laughs> ค่ะเก็บมากซ้ำใดเอาเบิ่งดู
ให้มันดูสวยงามเนี่ยลูกมัน
โอ้งามจัง โอ้เก็บเราต้องไปใส่ถุงบ่ใส่
เก็บแล้วก็ไปใส่ถุง
ขายมื้ออื่น
ขายพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้ได้งวดแล้วจากถุงแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อเช้าได้12 ถุง
12 ถุงก็ได้เงิน
1,200 1,200 พัน
1,200 ว่ะ1,200 1,400
เออเก้า12ก็อีก10 ถุงก็1,300
1,400 1,300กว่าเพราะว่าถุงละ110
เออ
บาทโอ้
ถุงละ 110
ดีจังดีจัง เอาพันธุ์อย่างมาปลูกเนี้ย
เนี่ยไอ้สแน็กกี้004
สแน็กกี้004กา เครื่องบินบ่
เชือกกายเครื่องบินเกียร์ไต
กา เยไต
เออโอเค
เบิดจากห่อ
ไอ้นี่10 ห่อ
10 ห่อห่อเท่าไหร่
ห่อละ130 ถ้าซื้อ10
ห่อละ 130
ห่อจะลดให้เป็น130
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ถ้าซื้อเดียวนี่จะ140
เคล็ดลับให้มันดกนี่เด้เห็นไหม
อ้าวเคล็ดลับ เคล็ดลับก็บ่มีหยัง
เคล็ดลับเพิ่นบอกของสีเด้อค่ะเด้ออันอย่าให้เครือมันนี่ตกพยายามเอาขึ้น
เออจะให้ยอดมันตก
เออยอดมันตกลงมาเนี่ยถ้ายอดตกลงมามันสิบ่
แมว
ยอดมันจะเหี่ยว
แมว
ยอดสิเหี่ยว
เออยอดมันจะเหี่ยว
บ่เดิน
แมว
ลูกมันจะฝ่อ
ครับ
ลูกมันฝ่อถ้ายอดมันตก
จับได้ไหม จับได้ไหม
ครับไปช่วยยายน้อยเก็บสิคุณเขา
จับ
เจ็บไหม
เก็บบวบงูเป็นไหมหาลานมานำกัน
เป็นยางเลย
<laughs> เป็นอย่าง
ยางเข้าตา
โอ้ยลูกเล็กเกินไปยังไม่เก็บครับนี่ลูกเล็กเกินไป
ต้องรอพรุ่งนี้รุ่นนั่นน่ะ
เออรอพรุ่งนี้ก่อน
น้ำ
เออน้ำไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับ
เป็นน้ำลูกอะ
คุณเราจะจับ
ใส่ปุ๋ยสูตรยังเนี่ย
ใส่เองเคยใส่19 4 5เนี่ย
19 45บ่ใส่บำรุงหน่วยมันเหรอบ่หันเฮ็ดใครเฮ็ดก็
ก็ 4 5ก็ท้ายมันก็มีอยู่แต่ว่าบ่เอาหนักไงเออ
แต่หาบ่เอาหลาย เออบ่หนักท้าย
ก็บ่หนักปานไหนก็คือเอาไปได้3อย่างไง
เออ
บำรุง
ค่ะมาเบิ่งโอ้เห็นเห็ดบวบงู
คุณอยากไปกลับบ้านแล้ว
โอ้
บ่ ไปเบิ่งก็คนเก็บอ่ะ
อ่า
มันก็ มักงูมันก็สิเป็น ไปเรื่อยค่ะใส่ตะข่ายเนาะ ระวังต้นนี้ก็ประมาณ2 เมตร2 เมตรครึ่ง ต้นลุ่มมันนะคะ เพิ่นพยายามเอายอดขึ้น เพราะว่าบ่ให้มันตกถ้าตกนี่ยอดมันสิเหี่ยวแล้วก็สิบ่เดินค่ะ ยอดมันนะมันก็สิเก็บได้น้อย ถ้าเราเอายอดขึ้นดีๆนี่สิเก็บได้ระยะเวลานานค่ะ โอ้บวบงูถ้าราคา110 บาท มันเก็บทุกวันค่ะ เงินดีรายได้ดีเนาะมาเบิ้ง ที่เพิ่นเก็บไว้ ได้ซาวละ10 กว่าถุงนี่ก็ เงินที่ละ1,000 กว่าบาท นี่เก็บไว้ นี่ค่ะบวบงูพันเสียใจ หอมจัง มากบ่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะใหญ่กว่านิ้วมือน้อยนึงนะเก็บเขาไม่ค้ามากค่ะ นี่หกซ้ำหกนี่หกมือยายแมวนี่นี่แปลว่าใหญ่ งามค่ะ นี่ บวบงู ตัวนี้โอ้ บ่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะซ้ำนี้ ยินดี ไกลกลัวนี่ เพิ่งเป็นนี่ค่ะถ้าดกมาก็ประมาณมื้อละ30 ถุงก็ได้ถุงละ5 โล30 40เดี๋ยวแมวเคยเฮ็ดมาก็3 ไร่เนาะ ดกสุดมื้อละ70 80 ถุงอะค่ะ แต่ตอนนั้นบ่ค่อยมีราคา แมวได้40 บาท50 บาทก็พอได้เงินอยู่มื้อละ 4-5 พัน 3,000 ก็ตอนนี้เฮ็ด บ่มีเวลาเฮ็ดแต่ขาเลี้ยงหลานเนาะ มื้อนี้ก็เอาหลานมานำก็ได้มีเสียงเด้
แมว
ค่ะ ส่วนยาฉีดกะหมากบวบงูนี่บ่ใครได้ฉีดยาเลยค่ะ มีแต่เชื้อรานี่แหละ หน้าฝนอะเนาะ ถ้าหน้าหนาวกะ อันที่ยายแมวว่าไปที่ใช้จิบมันเลยค่ะเด้อ ยายืดยอดค่ะ เพราะว่ามันยอดบ่ค่อยเดิน
ไม่อยากกลับบ้านแล้ว
ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาเบิ่งบวบงูขึ้นเนาะ โอ้ เป็นตาสะออนเนาะ ว้า มากอะ ค่ะ ถ้ามันหน้าฮ้อนเฮ็ดยากแด่ค่ะ มันแมงมันสิหลายเนาะ แต่หน้าฝนกะโรคเชื้อรานี่ก็สิหลายแด่ ก็ฉีดยาป้องกันไว้ค่ะ ค่ะ ถ้ามักก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ยายแมวสิมาถ่ายทอดวิธีเฮ็ด วิธีทำเกษตรปลูกผักของไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เบิ่งค่ะ ว่าปลูกหยังแด่ ราคาเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใด วิธีเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดอะค่ะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มันสิหดสิหยังได้ก็ใช้ยายืดเด้อค่ะ เดี๋ยวที่ยายแมวลงคลิปไปว่ายืดยอด ยืดอันมะถั่วนะคะ เป็นใช้จิบเป็นหลอดนะคะ ดีค่ะ ผสมไปแด่ ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ
กลับบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ